สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรา3คนจะมาแนะนำการต่อระบบแลนไร้สายภายในตัวอาคาร ตัวอาคารจะแบ่งออกเป็น3ชั้นด้วยกันซึ่งแต่ละชั้นนะครับจะมีตัวปล่อยสัญญาณชั้นละ1ตัวด้วยโปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย หลังจากเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำได้วาด จำลองอาคารทั้งหมด3ชั้นขึ้นมาแล้วนะครับโดย ขั้นที่1นะครับเราเริ่ม คลิก Wireless Router มาวางไว้ที่ชั้น1นะครับ แบบ Wireless นะครับจากนั้นนะครับเราคลิกที่ตัวเราเตอร์นะครับ เพื่อตั้งชื่อนะครับโดย ตั้งชื่อเชื่อมต่อว่าชั้น1นะครับ พิมพ์คำว่าชั้น1เข้าไป จากนั้นนะครับคลิกคำว่า Wireless นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นชั้น1นะครับตรง ID นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็ทำการปิดครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะมา3ตัวนะครับมาวางไว้ที่ชั้น1 จากนั้นนะครับคลิกที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อทำการตั้งค่าคอมพิวเตอร์เพื่อให้คอมพิวเตอร์นะครับรับสัญญาณ wireless ได้โดยเริ่มจากการคลิกคอมมา1ตัวนะครับจากนั้น ปิดคอมพิวเตอร์นะครับนะครับเมื่อได้เราเลื่อนลงมานะครับ ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เพื่อติดตั้งตัวรับสัญญาณ wireless ได้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ เมื่อได้แล้วก็ ไปที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ PC Wireless นะครับ นี่เมื่อได้แล้วก็เราก็ Connect นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อ นี่ก็จะเห็นว่าชั้น1นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ Connect นี่ก็จะสังเกตได้ว่า จะเห็นเป็นเส้นประๆนี้คือการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วก็ทำตัวที่2และ3เหมือนกับตัวที่1นะครับเราจะไปแบบโดยเร็วเลยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนอุปกรณ์เลยนะครับ เพื่อรับสัญญาณแล้วก็เปิดเครื่องไว้ปุ๊บแล้วก็เดสก์ท็อปแล้วก็ PC ไว้เลย แล้วก็ Connect เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ ที่ชั้น1นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เครื่อง เปลี่ยนอุปกรณ์ โอเคเปิดเครื่อง นะครับไปที่เดสก์ท็อป นะครับจากนั้นก็ PC แล้วก็ Connect แล้วก็ ขึ้นมาแล้วชั้น ตอนนี้เชื่อมต่อ โอเคก็จะได้ทั้ง3เครื่องนะครับอันนี้เราจะเห็นจะสังเกตได้ว่าจะเป็นเส้นประ เชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ wireless ทั้ง3เครื่องแล้วนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในชั้นที่1นะครับต่อไปก็จะทำชั้นที่2นะครับโดย Nopphadon Saiaroon จะเป็นผู้ ทำการแนะนำครับ
ต่อไปนะครับชั้น 2 เราจะนำ access point นะครับมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นการขยายสัญญาณครับ จากชั้น 1 ไปชั้น 2 ครับ เราต่อด้วยสาย copper straight นะครับ เราเข้าไป นี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปทำการตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าชั้น 2 นะครับ ง่ายๆ การเชื่อมต่อ ที่เราจะไม่กำหนดรหัสผ่าน ง่ายการเชื่อมต่อ จากโจทย์นะครับ ชั้น 2 มีคอมพิวเตอร์ถึง 4 ตัว ก็วางเลยครับ 4 ตัว นี้นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเชื่อมต่อไวเลสได้ ทำการตั้งค่านะครับ โดยการเปลี่ยนอุปกรณ์ นี่ครับ ใส่อุปกรณ์รับไวเลสไป แล้วเปิดเครื่องครับ จากนั้นนะครับ เลือกเชื่อมต่อ ไปที่ชั้น 2 นะครับ เห็นครับ ขึ้นมาอย่างนี้ ตัวต่อไปนะครับก็ทำเหมือนกัน เครื่อง เชื่อมต่อที่ชั้น 2 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ก็ทำเหมือนกัน ปิดเครื่องครับ จากนั้นติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณเข้าไป แล้วเปิดเครื่องนะครับ จากนั้น ไปเลือก จุดเชื่อมต่อนะครับ กดที่ชั้น 2 ครับ แล้วกดเชื่อมต่อเข้าไป มาแล้วนะครับ ที่ 4 ครับทำเหมือนกัน ปิดเครื่องครับ แกะออกมาปุ๊บ นี่ติดตั้งเข้าไป แล้วเปิดเครื่องครับทำเป็นของจริงเลย พอเปิดเครื่องเสร็จนะครับ เลือกเชื่อมต่อครับไปที่ชั้น 2ปุ๊บ ได้แล้วนะครับ 4 ตัว
ครับต่อไปชั้นที่3นะครับ ไปที่ Access Point นะครับ คลิก Access Point ไปวางชั้นที่3นะครับ ครับผมครับคลิกที่ Access Point นะครับ เพื่อตั้งชื่อนะครับ config ตั้งชื่อนะครับ เป็นชั้นที่3นะครับ ทำการ copy นะครับ ไปที่พอร์ต1นะครับ ชั้น3นะครับวางครับ ครับ ต่อไปนะครับ เชื่อมสายจาก เราเตอร์ wireless ชั้นที่1นะครับ โดยใช้สายแบบ copper straight นะครับ เชื่อมไปที่ access point ชั้นที่3นะครับ ครับจากโจทย์นะครับ ชั้นที่3นะครับ ใช้คอมพิวเตอร์4เครื่องนะครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ครับ คลิกที่คอมพิวเตอร์ครับ ลากลงมาชั้นที่3นะครับ4เครื่อง ครับผม ครับคลิกที่คอมพิวเตอร์เครื่องที่1นะครับ เพื่อทำการตั้งค่านะครับ โดยทำการปิดเครื่องก่อนนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ ครับ เปลี่ยน จาก แลนนะครับ เป็นเชื่อมต่อแบบ wireless นะครับ ครับเปิดเครื่องครับ ไปที่เดสก์ท็อปครับ ไปที่ PC Wireless นะครับ Connect ครับ ครับรอนะครับ รอ Wireless ชั้นที่3ครับคลิกที่ชั้นที่3 Connect ครับ ก็จะเห็นว่าเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ครับ เครื่องที่2ที่3ที่4ครับทำเหมือนกันนะครับเครื่องที่1โดยการปิดนะครับ ปิดก่อน ก็เปลี่ยนการเชื่อมต่อนะครับ เป็น Wireless นะครับ เปิดนะครับ คลิกที่ Desktop นะครับ PC Wireless ครับ Connect ครับ รอนะครับ รอให้ขึ้นมา คลิกที่ชั้นที่3นะครับ Connect ครับ ครับ เครื่องที่3ครับ ปิดเครื่อง เปลี่ยนเป็น Wireless นะครับ เปิดเครื่องไปที่ Desktop ครับ PC Wireless ครับ Connect ครับ ชั้นที่3ครับ Connect ครับ เครื่องที่4ก็เหมือนกันนะครับ ปิดเครื่องครับ เปลี่ยนการเชื่อมต่อเป็น แบบ Wireless นะครับ ไปที่ Desktop นะครับ PC Wireless ครับ Connect เลือกที่ชั้นที่3นะครับ Connect ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบสัญญาณนะครับ จากชั้นที่1ไปชั้นที่3นะครับ โดยเราคลิกที่ PC 14 นะครับ เพื่อดู IP address นะครับผม ครับจะเห็นแล้ว IP address เป็น 192.168.0.110 นะครับผม ครับคลิกไปที่เครื่อง PC 6 นะครับ เครื่องส่งนะครับ ไปที่ Command นะครับ ครับพิมพ์คำสั่งว่า ping นะครับ เคาะนะครับ 192.168 นะครับ .0.110 นะครับ กด enter ครับ เห็นได้ว่าคอมพิวเตอร์ก็จะ reply นะครับผม ครับ แสดงว่าเป็นการ ส่งสัญญาณได้นะครับ โอเคครับ